พุทธธรรมสังฆานะพุทโธธัมโมสังโฆ นิสัมมะกันนังเสโย ใครควรทบทวนก่อนแล้ว ค่อยลงมือทำดีกว่า สุขกายสบายใจเนาะ สำหรับทุกท่านทุกคน คราวนี้ทำหัวจิตหัวใจเนาะ คราวไหนๆก็ช่างทำหัวจิตหัวใจติดตามดูอารมณ์ของตัวเอง ดูความคิดของตัวเอง มันพาเราไปไหนบ้าง ตามไปติดๆเนาะ มีสติ แต่ละวันเนี่ย มันชักชวนให้เราทำอะไรบ้าง หมายถึงว่า หัวจิตหัวใจอารมณ์ของเราเนี่ยนะ อารมณ์ความคิดของเรามันคิดคิดไปได้ทั่วเลยนะ คิดไป คิดไปสูงไปต่ำคิดไป เป็นประโยชน์บ้างไม่เป็นประโยชน์บ้าง เราจะบังคับหัวจิตหัวใจแล้วครับ ติดตามดูอารมณ์ความคิดของตัวเองได้ยังไงว่าเวลา มันมันโกรธก็ดีมันเกลียดก็ดี มันพอใจก็ดีไม่พอใจก็ดีเป็นต้น เราจะบังคับมันไว้ตรงไหน <coughs> เราติดตามดูเขาหรือบ้างบ้างหรือเปล่า ถ้าไม่ตามดูแล้วยุ่งยุ่งเลยนะ ตามโดยดูแบบผู้มีสติ ทุกอิริยาบถ เราคิดลองดูเถอะลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโธไม่ต้อง <coughs> พุทโธพุทโธเนี่ย มีความสุขนะ มีความสุข ตามควบคุม เบื้องต้นก็ธรรมดา ก็ต้องควบคุมก็ก่อนนั่นแหละ แม้ถ้าเรื่องภายนอกเนาะวันนี้ หรือเวลานี้ ไม่อยากจะทำอะไรเลย ถ้าอารมณ์อย่างนี้มันก็มีสำหรับคนทุกคนใช่ไหม อารมณ์แบบขยัน ขยัน อยากจะทำ แล้วอยากจะทำนี่หมายถึงว่าอยากจะทำสิ่งที่เราจะทำนะ มันเป็นประโยชน์ไหม ถ้าทำไปแล้วมันจะเดือดร้อนตัวเองไหมล่ะ ทำไปแล้วมันเดือดร้อนคนอื่นไหมล่ะ ต้องถามต้องไถ่มัน ไม่ต้องตามดูเฉพาะวันมาฆบูชา หรือวันเพ็ญเดือนสามนี่หรอก ตามไปดูติดๆเลย ตามได้ดูได้ทุกขณะทุกวันทุกเวลา ทำดีวันไหนก็เออ เกิดบุญเกิดกุศลขึ้นมาแล้ว คิดดีตอนไหนคิดดีตอนไหน ก็เป็นบุญเป็นกุศลแล้วล่ะแต่อย่างนั้น วันมาฆบูชามันเป็นเดือนสามเนี่ยพระพุทธองค์ ท่านบอกว่าไง ภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ด้วยกัน มาโดยไม่ได้นัดหมาย ท่านประทาน โอวาทปาติโมกข์ โอวาทะโอวาทปาติโมกข์ ย่อๆง่ายๆก็บอกว่า ละชั่วประพฤติดี ทำจิตให้ผ่องแผ้วทำจิตให้สดใส อย่างนี้ <coughs> ทำจิตทำใจให้เบิกบาน ให้สดชื่น ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นแล้วก็ผู้เบิกบาน ผู้มีธรรมะ ผู้อยู่ อยู่ในโลกอันนี้ อยู่แบบผู้ ทำดี คนทุกคนถ้า ในโลกอันนี้ถ้าคิดในทางเดียวกันแง่เดียวกันอย่างเดียวกัน ทำดี ทำดีอย่างเดียวเท่านั้นเอง ก็คงจะสงบร่มเย็นนะ แต่มันเป็นไปไม่ได้ เพราะนานาจิตตัง มันเป็นไปได้เพราะความคิดหลายหลาย หลายคน หลายคนหลายคิด บางทีมันก็เป็นมิตรกับเรานะความคิด เป็นมิตรกับเรา บางทีก็เหมือนกับเป็นศัตรูกับเรานะ เป็นศัตรูกับเรา แต่หลายครั้งก็เหมือนกับเป็นมิตรกับเราเป็นเพื่อนกับเรา เช่นนี้เป็นต้น ท่านท่านเลยบอกว่าตามดูติดตามตามดูติดติด ใช้ชีวิต ให้คุ้มค่าที่เราเกิดขึ้นมานี่ วันนี้เป็นวันพระ ขอให้หัวจิตหัวใจเป็นพระนะ ให้เป็นผู้ละ ละความโลภความโกรธความหลง เป็นผู้ลด ลดความโลภความโกรธความหลง ละแล้ว แล้วก็เลิกแล้วนะ คำว่าเลิกตัวสุดท้ายนี่ ดีมากดีที่สุดเลยนะ เลิกทำชั่วไง เลิกคิดชั่วเลิกทำชั่ว คนเราเกิดขึ้นมาเนี่ย ว่าโตแล้วค่อยเจอกัน โตแล้วแหละค่อยเจอกัน ตอนที่เราไม่โตอยู่กับใคร ก็อยู่คนที่เลี้ยงดูเราไง เลี้ยงดูเรา ป้อนข้าวป้อนน้ำโอ้ยหลายหลายอย่างเลย เรารู้บุญคุณหรือเปล่าเราเห็นบุญคุณหรือเปล่า อันนี้คืออันนี้คือตัวปัญหาไง ตัวปัญหาที่เรา เริ่มต้น เริ่มต้น ไม่ใช่ตัวเองนะ ไม่ใช่เจริญมาเอง ต้องคำนึงถึงคนเขาป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนน้ำป้อนนมมาเนี่ย ก็เจริญเติบโตก็จะเจริญเติบโตขึ้นมาได้ ยาวนานเหมือนกันเนาะ ยาวนานเหมือนกัน เราคิดถึงทีนี้ คิดถึงเรื่องนี้คิดถึงเรื่องนู้นโอ้ย แต่ทำไมมันมากเรื่องเหลือเกิน เรารวมลงให้มันเหลือน้อยได้ไหมนะ แต่บางอย่างลดลงไม่ได้นะ อย่างยกตัวอย่างสังขารร่างกายของเรา มันประคองกายอยู่ตรงนี้ เราลดลงไม่ได้เราถอยกลับไปไม่ได้ เหมือนกับว่าเราล่วงล่วงเลยมา สิบปียี่สิบปีสามสิบปีอย่างนี้เป็นต้น เราก็ถอยกลับไปไม่ได้ แต่เราหยุดคิดได้นะ เอ๊ะเกิดมาสิบปียี่สิบปีแล้ว ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยในชีวิตเนี่ยอย่างนี้เราคิดได้คิดให้เป็นด้วย คิดให้เป็น เราก็ทำให้เป็นด้วย เราเคยลดอะไรได้บ้างเราเคยละอะไรได้บ้างเราเคยเลิกอะไรได้บ้าง เราเข้มแข็งไหมนะ ทุกวันนี้ ในสิ่งที่ น่าคิดมากนะ ทำไปแล้ว มันติดแล้วไงอยากจะเลิก อยากจะเลิก ถ้าจะเลิกจริงๆก็เขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ใจไงอยู่ที่ใจ ถ้าใจเราไม่พร้อมใจเราไม่เข้มแข็งเอาเถอะ ครั้งแล้วครั้งเล่า เผลอๆก็ไปหลอกพระด้วยซ้ำไป ไม่จริงใจกับตัวเองไม่จริงจังกับตัวเอง ก็เลิกสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ วันนี้ถ้าความชั่วทั้งหมดทั้งมวล เรา เลิกได้ทั้งวันไหม เราละ เราลดลงได้ได้ไหมนี่เป็นต้น บางทีครั้งแล้วครั้งเล่าอย่างที่หลวงพ่อว่า <coughs> ลดละเลิกสิ่งเสพติดทั้งหลาย เราตามดู เราทำความเข้าใจ ในเมื่อทำความเข้าใจได้แล้ว เราเข้มแข็งไหมล่ะ เราสร้างเกราะป้องกัน ได้ดีไหม คือเรา ขับไล่สิ่งที่มันเป็นศัตรู สิ่งที่มันเลวร้ายมันให้ มันให้ทุกข์ให้โทษแก่เราแล้ว เราป้องกันดีไหมนะ เผื่อมันกลับมาอีกไง ถ้าเรากันไม่ดีเราแย่เลยเนาะ เราต้องกันให้ได้ กันให้อยู่ ถ้ากันไม่ได้แล้วโอ้กลับมาใหม่ทีนี้โอ้หนักกว่าเดิมเลย หนักกว่าเดิมเลย ชีวิต ทุกครั้งทุกคราวนะหลวงพ่อว่าทุกครั้งทุกคราว ครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ย มันหลอกตัวเอง <coughs> มันหลอกตัวเองไม่ใช่หลอกเฉพาะตัวเองนะ ถ้าเป็นพ่อเอาลูกหลอกลูกหลอกเต้าเลย หลอกลูกหลอกหลานเลยหลอกภรรยาเลย ครอบครัวทีนี้ เดือดร้อนปั่นป่วนไปหมดเลย เลิกก็ไม่เลิกจริง ไม่เอาจริงกับตัวเอง มันจะได้ประโยชน์ไหมนะ เสียเวลาไปเปล่า ได้ยินว่าอยู่ตรงนั้นเลิก ไปตรงนั้นเลิกได้ที่แท้ก็อยู่ที่ตัวเองนั่นเอง จะไปไหนก็ช่างก็อยู่ที่ตัวเอง ถ้าไม่เข้าใจอย่างนี้เอา ก็มัวแต่จะไปนู่นเดี๋ยวเพ้อๆไปโทษตรงนั้น <laughs> ไปโทษไปตรงนั้น ไปออกเหล้า ไม่เห็นนะไปเลิกเหล้า ไม่เห็นเลิกได้เลย ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเรานั่นแหละ อยู่ที่ใจเราจริงๆนะ สุขทุกข์อยู่ที่ใจ สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ ที่ผ่านมาเราไปคล้องแวะทำไมเล่า แล้วเราจะไปโทษใคร ยังเหมือนกับว่า หลัก พระธรรมคำสั่งสอน ธรรมะเนี่ย สอนอย่าไปคบคนชั่วนะ คบแต่บัณฑิตนะ คบแต่คนดีนะ เราไม่เอาไง เราไม่เอา ถ้าหัวจิตหัวใจหรือการกระทำมันไฟต่ำ หัวจิตหัวใจไฟต่ำนะ เราไม่ยกขึ้นมาเองเนี่ย เราไม่แก้เอง ก็เราผูกเองเราไม่แก้เองนะ ถ้าคนอื่นผูก ผูกไว้ดีไหมล่ะ ถ้าผูกไว้ดีแล้วก็เอาเชื่อเขาเถอะแล้วก็ทำเถอะ ถ้ามันไม่ดีก็อย่าเนี่ยเนาะ อย่าเลย เกือบทุกครั้งทุกคราวเช่นกัน จะไปบอกโอ้วันนี้ไม่ดีเลย วันมาฆะนี่ไม่ดีเลย วันเพ็ญเดือนสามไม่ดีเลย วันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามไม่ดีเลย คิดอย่างนี้ คิดแบบคนผ่านไหมล่ะ มันเกี่ยวไหมนะ วันเดือนปีทำหน้าที่ของเขาอย่างนี้แหละ ทำหน้าที่ของเขาทั้งนั้น เราไปบอกว่าวันนั้นไม่ดีวันนี้ไม่ดี เราทำดีลองดูดิ ทำดีวันไหนมันก็ดียังไง วันมาฆะไม่ทำให้คนเลวเป็นคนดีได้นะ ไม่ใช่ทำคนคนชั่ว ให้เป็นคนดีได้นะ แล้วคนดีอยู่แล้วเนี่ย จะทำให้เป็นคนเลวก็ไม่ได้ ไม่เกี่ยวกับวัน ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับเดือน ไม่เกี่ยวกับปี อยู่ที่ใจเรานี่แหละทีนี้ ใจตัวเองไม่ก่อไม่สร้าง ไม่เสริมไม่ส่งตัวเองนะยุ่งนะ ยุ่งนะ จะมีเงินเป็นก้อนเป็นฟ่อนก็ช่างเถอะ มันไม่ดีอะไรขึ้นมานะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนการกระทำ ถ้าไม่ชอบตรงนี้ เราไปที่อื่นลองดูดิ ไปข้างหน้าเผื่อไม่ชอบมันไม่ชอบอีกทำไงนี่ ไปข้างหน้าก็ไม่ชอบเลย ที่ผ่านผ่านมาไม่ชอบไม่รู้กี่ที่กี่ครั้งกี่หนแล้ว ร้อยครั้งพันครั้ง พันครั้งหมื่นครั้งแสนครั้งโอ้อยู่อย่างนั้นแหละอยู่อย่างนั้นแหละ มันไม่ดีเลย มันไม่ดีเลยนี่เพราะอะไร เพราะเราต่างหากเรา ถ้ามันดีก็โอ้ดีเนาะดีเนาะ ตรงนี้มันดี ตรงนั้นมันดีวัดนี้ดี สถานที่ตรงนี้โอ้ร่มรื่นนะตรงนี้ สวนสาธารณะก็ดีแล้วก็ดีทั่วๆไป ใช้ร่วมกันถนนทางก็ใช้ร่วมกันอะไรสักนะใช้ร่วมกัน หลายสิ่งหลายอย่างใช้ร่วมกัน เอื้อต่อกัน จนเกิดเป็นมงคล จนทำความเข้าใจได้ว่าเออนี่เนี่ย พ่อแม่เราจะดีใจไหมนะ ถ้าลูกเป็นคนดีโอ้อันนี้ไม่ต้องไปนั่งตอบก็ได้ไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดมากนะ ถ้าเราเป็นคนดีเท่านั้นแหละ พ่อแม่จะดีใจไหมนะคนในบ้านจะดีใจไหม ยกเว้นหัวจิตหัวใจที่มันอิจฉาเท่านั้นทีนี้ เมื่อก่อนไม่ดีนะตอนนี้เป็นคนดีแล้ว ดีใจเขานะ ถ้าคนนี้ไม่ดีใจว่าเขากลับกลายเป็นกลับเป็นคนดีก็แสดงว่าแย่แล้ว คิดใช่ไหมเถอะ มันมันไม่เกี่ยวกับชื่อเกี่ยวกับนามสกุลไม่ก็เกี่ยวไม่ไม่เกี่ยวกับหนังสือนะ อันนี้ชื่อนายสะอาด นี่เป็นต้น สะอาด แต่ตัวเองสกปรกแล้วมันจะใช่หรือเปล่า คนนี้ชื่อปัญญา แต่ไม่มีปัญญาเลย ไร้ปัญญาอับปัญญาอย่างนี้ เราจะทำยังไงคนนี้ชื่อมงคล แต่ทำตัวเป็นมงคลไหมนะ ทำตัวเป็นมงคลไหม คำว่ามงคลในชีวิตก็ก็เช่นกัน มงคล รู้จักคุณค่ารู้จักบุญคุณรู้จักผู้มีพระคุณ คือพ่อคือแม่พระคุณของแผ่นดิน พระคุณของข้าวของน้ำ พระคุณของปัจจัยสี่อย่างเป็นต้น มีข้าวน้ำโภชนะอาหารมีเครื่องนุ่งห่ม มีเสนาสนะที่อยู่ที่อาศัยคือบ้านนั่นเอง แล้วก็ยารักษาโรคโรงพยาบาล นี่เป็นต้น มีสถานที่ดูแลรักษา จนทั้งวันนี้และวันข้างหน้า เราทำดีวันนี้มันจะไปดีข้างหน้าวันข้างหน้านะไม่ใช่ แต่มันเป็นผลนะถ้าเราทำได้ทุกวัน ถ้าเราทำชั่วทุกวัน ก็เป็นผลเหมือนกัน ทำชั่ววันนี้ก็เอา มันก็สะสมไปนู่น ถ้าทำชั่ว คิดชั่วชั่วโมงนี้ มันก็สะสมไปมากเข้ามากเข้า มันพอกเป็นหัวจิตหัวใจของเรา ไม่คิดง่ายๆก็เหมือนกับว่า คำว่าเป็นหนี้ไม่ต้น เป็นหนี้ มาพอกขึ้นทุกวันทุกวันคำว่าเป็นหนี้ใช่ไหมนะมากขึ้นมากขึ้น ตั้งแต่น้อยๆนี่แหละเหมือนกับต้นไม้นะ เราปลูกมา บางทีปลูกจากเมล็ดนะ บางทีก็ต่อ ตัดกิ่ง อะไรลักษณะ มาจากต้นเล็กๆนั่นแหละ จากต้นเล็กๆกันแหละ คุณงามความดีเช่นกัน ต่างคนต่างทำต่างคนต่างได้ความชั่วก็เช่นกัน ใครทำใครได้ การสร้างฐานะก็เช่นกัน การที่มีความอดทนก็เช่นกัน งานส่วนรวมช่วย แรงกาย มันก็มาพลังพลังที่ผลักดันก็มาจากใจนี่แหละ ตอนตอนที่เป็นเด็กนะเราก็คิดแบบเด็กๆกันเนาะทั่วๆไป ตอนที่โตแล้วนี่ เข้าใจตัวเองหรือยัง เห็นตัวเองหรือเปล่า เห็นคนอื่นหรือเปล่าอะไรสัก เห็นคนอื่น มีความรู้สึกว่าเราเห็นคนอื่นได้ดีคนอื่นทำดี มีความรู้สึกอย่างไร ก็ ไม่ต้องไปถามคนอื่นก็ได้ มันบอกได้เลย ถ้าเห็นคนอื่นทำชั่วโอ้ย ไม่น่าทำเลยนะ อันนี้ควรทำเป็นอย่างยิ่ง ถ้าหัวจิตหัวใจมันไม่ปกตินะทีนี้ เราคิดไป ทำไปทำไม ก็ทำไปทำไม เขาคิดได้ยังไง ถ้ามัวแต่ไปคิดแทนคนอื่นคิดเรื่องของคนอื่นก็ยุ่งมาทีนี้ ยุ่งเลย ก็เหมือนกับ ที่เขาเห็นเขาโอ้คนนี้นะ ครอบครัวนี้เขาดูดีนะ ไม่รู้เขาได้เงินได้ทองมาจากไหน ไม่รู้ เขาร่ำรวยมาได้ยังไง มัวแต่ไปสงสัยคนอื่น ในเมื่อไปรู้แล้วโอ้ ทุกวันนี้มัน ทำไม คับ คับอกคับใจมันคับแค้นใจ ก็สบายใจ สบายใจดีกว่าอย่างเป็นต้น เราก็รู้อยู่ ทุกวันนี้เนี่ยกระจายไปหมดเลยหลายๆเรื่อง คำว่าเป็นหนี้ หนักเข้าไปนู่นไปสีเทาไปนู่น เมื่อก่อนมันก็ได้ยินแล้ว ได้ยินนะคนชั่วมีอยู่นะคนดีมีอยู่นะ ทุกวันนี้โอ้อย่างหนักเลย คนโกง ในสถานที่ศึกษาเราเรียนก็คงไม่ได้สอนกันหลวงพ่อว่า คงไม่ได้สอนแล้ว มันคิดได้เอง คนโกงทุกรูปแบบ หลอกลวงต้มตุ๋น งงไปหมดแล้วงงไปหมดแล้ว สถานที่ศึกษาก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ ไม่ได้สอนนะไม่มีตำราสอนด้วยซ้ำไป อย่างนี้แต่ตำราที่สอนมันมีคุณค่าเหลือเกินใช่ไหม ตำรา หลักหลักสูตรใช่ไหมท่าน ก็ดีเสียเหลือเกิน ถ้าเดินตามนี่มันก็มีความสุขนะ ไม่ได้รับทุกข์ แต่บางสิ่งบางอย่างทั้งๆที่รู้อยู่ แต่ดันทำ ไม่มีสำนักหลักสำนักไหนหรอกสอน ให้ไปทำชั่ว แต่ถ้าในกลุ่มเดียวกันมันได้นะท่านโอ้ยหลอก ฝึก อยากรวย อยากได้อยากมี แต่มันผิด ผิดศีลผิดธรรมไง ผิดจากคำสอน ผิดจากคำสอน ขัดกันอย่างหนักเลยเราก็ยังดื้อยังสะสมอยู่นั่นเลย มันไม่เกิดไม่ไม่เกี่ยวกับชื่อไง มันไม่ใช่เป็น ง่ายๆเลย จะไปทำชั่ว แต่ไป ถ้าไปปล้นไปจี้มันต้องยกตัวอย่างนะ ไปหลอกไปลวงขอให้สำเร็จประโยชน์ มันมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับน้ำมนต์นี่ อยากแกรอดไป ในเมื่อไปทำ ทำไม่ดีมาแล้วอยากแกรอดอยากแกพ้น แต่เวลาเราทำดีทีนี้ ถ้าทำดีแล้วไปเสริมด้วยน้ำมนต์ไปเสริมด้วย การสวดการให้ศีลให้พรเนี่ย มันก็ยังดีอยู่นะ ก็มันมีเชื้อมีพื้นมีพื้นฐานไง มีพื้นฐาน เขาทำดี เขาตั้งอกตั้งใจทำดีต่อไป เขามาถูกทางแล้วอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเขามาไม่ถูกทางก็ต้องเปลี่ยนทิศทางดี เปลี่ยนทิศทาง ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับพระเจ้าพระสงฆ์ไม่ใช่เกี่ยวกับหลวงปู่หลวงพ่อซะหน่อยเลย แต่ถ้าเราเคารพมาแต่ต้นเออมันก็ มันมันก็น่าคิดน่าน่าติดตามอยู่นะ เราจะมาคิดเอาเร็วๆเนี่ย คิดเอาเร็วๆเนี่ย ไม่ไม่ได้คิดเปลี่ยนเลยซ้ำไป บางคนเคยเคยเห็นมาแรงยกตัวอย่าง เจ้าตัวมาไม่ได้ เอาชื่อ วันเดือนปีเกิดมาให้แผ่เมตตาให้ มาให้ศีลให้พร มาอวยพร ผลักดันให้ไปสู่ สุคติภพที่ดีอย่างเป็นต้นถ้าล่วงลับดับไปแล้วอย่างนี้ มันจะเกี่ยวกันไหมล่ะ เพราะคำสอนบอกว่าทำเองได้เอง กินเองอิ่มเอง ผลักดันตัวเอง แรงผลักดันของคนอื่นก็พอได้ อย่างยกบอกยุให้ทำดีนะ ถ้าไปทำนะ แต่ยุยังไงก็ไม่ไปทำนะโอ้ เราจะไปโทษวันเดือนปีโทษนู่นโทษนี่ โทษผู้ใหญ่ผู้น้อย โทษคนรอบข้างมันจะใช่ไหมล่ะ มันก็ไม่ใช่ เมื่อคำว่าไปเปลี่ยนชื่อมันจะไปเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อเป็นมงคล เปลี่ยนชื่อ มีตัวนี้ ไม่ดีต้องเอาออก ไม่ต้องมีสะกดไม่ต้องมีกลันไม่ต้องมีตัวนี้อะไรสักอย่าง ถ้ามันแก้ได้ตรงนั้นนะ แก้ได้แล้วเราต้องไปปรับการกระทำของเรานะ เอาง่ายๆถ้าเคยทำเคยทำอยู่แล้วกลับกลายไปทำชั่วไหมนะ มันเดือดร้อน แต่ทำดีอยู่แล้วเสริมขึ้นไป ไม่ต้องไปเปลี่ยนชื่อหรอก ไม่ไปโทษกลางวันกลางคืนนะ ไม่ใช่ไปโทษโทษคนรอบข้างแล้ว ถ้าเขายุส่งเข้าไปแล้วไปตามเขาแล้ว เหมือนกับคำว่ากิริยามารยาทให้มันต้น ที่สุดของมัน ไม่เอื้อต่อกันเลยนะใช่เลย ไม่เอื้อต่อกัน ไม่รู้จักบุญคุณของผู้มีพระคุณเลย ไม่รู้จักบุญคุณคุณของข้าวของน้ำเลย ไม่รู้จักบุญคุณคนที่ป้อน น้ำป้อนนมป้อนข้าวป้อนอะไรเลี้ยงดูเรามามันก็ตรงกันข้ามมาว่าเขาว่าเป็นคน อกตัญญู ไม่รู้บุญไม่รู้คุณ มีแต่โทษเท่านั้นเอง ใช่ไหมล่ะ มีแต่โทษ ไม่รู้ประโยชน์ ไม่รู้จักคุณค่า เหมือนกับเขาขอความร่วมมือ ขอความร่วมมือ ไม่ให้ความร่วมมือสักครั้งเลย ที่ท่านบอกว่า หมูไปไก่มา แล้วช่างเป็นคำ คำพูดแล้วก็ จะเรียกว่าเป็นคำคมคำที่สละสลวย หลายสิ่งหลายอย่าง เรามีข้าวก็ต้องมีน้ำ ก็ถึงมีเรื่องเราเป็นโจ๊กบอกว่าโอ้ หลังบ้าน หลังบ้าน ทำกับข้าวแข่งกันจริงๆก็ไม่ได้แข่งต่างคนต่างทำขาดน้ำปลาก็ยื่นให้ ยืม ขาดข้าวสาร ก็ยืม ยืมคนข้างบ้านนั่นแหละ ยืมคนยืมไปยืมมา หนักเข้า ก๊าซก็หมดถ่านก็หมดอะไรก็หมด ถ้างั้นย้ายมากินข้าวที่บ้านผมเลยจะดีกว่าไหมล่ะ อย่างนี้เขาประชดไง ประชดแล้วอย่างนั้น ใช่ไหมล่ะ แต่ทุกคนเอื้อต่อกันนะ คราวนี้เรามีคราวนั้นเขาไม่คราวนี้เขาไม่มี คราวนี้เขามีแต่เราไม่มีอะไร มันก็เอื้อต่อกัน ไม่ใช่เอาทุกอย่าง เอารัดเอาเปรียบ เอารัดเอาเปรียบ มันเห็นดูเป็นน้อยๆนี่นะ ด้วยความโลภก็ดีด้วยความเห็นแก่ตัวก็ดีเลยก็ดี ด้วยความโกรธนี่นะจะเริ่มจากน้อยๆนี่แหละ ที่สุดของมันความหลงมาเช่นกัน หลงป่ายังพอหาทางกลับได้ใช่ไหมล่ะ ถ้าหลงทางชีวิตจะแย่เลยนี่ มันจะเกิดมงคลเป็นมงคลได้ไงนี่ หลงว่า ทำผิดเป็นถูกนะ คิดผิดเป็นถูกใช่ไหม แย่เลย ย่ำแย่ ไม่ไหวแล้วอย่างนั้น ละเมอเพ้อพกไปหมดแล้วเนี่ย เราอยากพบอยากเจออยากเจอไหมล่ะ ถ้าพูดถึงตามหลักที่นี่ คนนี้เป็นอย่างนี้แล้วนะ โอ้เปลี่ยนไปแล้ว สติฟั่นเฟือนไปหมดแล้ว นั่นก็ใช่นะ ที่เขาบอกว่า เด็ก เลี้ยงเด็ก ยังดูน่ารักอยู่นะ เลี้ยงผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ กลายเป็นเด็กอีกแล้ว เลอะเทอะเลอะเลือนไปหมดยิ่งคำว่าทุกวันนี้ได้ยินบ่อยนะ เลอะเทอะเลอะเลือนลืมไปหมดแล้ว เป็นอัลไซเมอร์จำอะไรก็ไม่ได้แล้วนี่เป็นต้น อย่างนี้ ต่างคนต่างก็ดูแลกันแล้วยามเมื่อแก่เฒ่าเลยนะ ยามเมื่อแก่เมื่อเฒ่าก็ดูแลกัน มันก็ถูกต้องอยู่นะ ไม่ใช่เป็นภาระกับสังคมภาระทุกอย่าง บอกว่า ข้าวไม่มีก็ไม่มีใครมาดูแลเนี่ย น้ำปลาไม่มี ข้าวสารไม่มีนู่นนี่นี่ไม่มี เราจะไปโทษใครถ้าพูดถึงตามหลัก เราทำตัวเองหรือเปล่า ลองถามย้อนกลับไป ขอแนะนำในทางที่ดีก็ด้านไม่เอาซะ ไม่เอาซะ เกิดขึ้นมาหาความพอดีเถอะหลวงพ่อว่าหาความพอดี ขอให้มันลงตัวเถอะ มัวแต่ขอตรงนั้นนะ แล้วศาสนาคำสอนบอก ศาสนาหรือคำสอนของ พระริยเจ้าของพระเจ้าพระสงฆ์ของ พระสมณโคดมนะ พระพุทธเจ้าเรา ศาสนาไม่ใช่เป็นเรื่องอ้อนวอนนะ ไม่ใช่อ้อนวอนนะ นั่งอ้อนอยู่ตรงนั้นนะ ไม่ต้องกินแล้วมันอิ่มเองมันจะได้ไหมเนี่ย ให้คนอื่นทำดีเถอะ เราคอยรับเอา ถ้าเผื่อเขาไปทำชั่ว ทำชั่วคอยรับเอาทำดีคอยรับเอานี่ยุ่งยุ่งเลย มันทำแทนกันไม่ได้ไง ไม่ใช่เรื่อง อ้อนวอนไงคำสอน พระธรรมคำสอนไม่ใช่เรื่องอ้อนวอนนะ ทำเอง ได้เอง กินเองอิ่มเองอะไรสักนะ ท่านถึงได้บอกเปรียบเทียบไว้ อย่างดีเลยใครกินใครอิ่ม ใครทำใครได้ ก็เป็นสัจธรรมอยู่สัจธรรมอยู่ในตัว ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว อย่าไปคิดมั่วๆนะ แยกแยะให้ออก ขันติแปลว่าความอดทนนะ ฆ่าความโกรธความโลภความหลงได้อยู่เป็นสุข ผู้ประพฤติธรรมอยู่เป็นสุขไง ผู้ไม่จองกรรมจองเวร ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว เราด่าเขาเราก็ด่าเขาก็ด่าเรา เรานินทาเขาเขาก็นินทาเรา เราสรรเสริญเขาเขาคงสรรเสริญเรามั้ง ถ้าเราสรรเสริญเขาเรายกย่องเขา เราเขามาติเราซะอีกมานินทาเราซะอีกก็แสดงว่า จิตเขาไม่ปกติแล้วอย่างนั้นใจไม่ได้ฝึกได้หัดแล้ว ไม่ได้ผ่านการฝึกการหัดแล้วอย่างนั้น ท่านได้ว่าให้กล่าวถึงว่า อย่าไปสนใจคนบ้า อย่าไปเรื่องคนเมาเลย อันนั้นคนบ้าคนไม่ปกติแล้ว ทำตัวเป็นแบ่งเบาภาระให้กับสังคมให้กับตัวเองให้กับพ่อกับแม่ พ่อแม่ก็เช่นกัน อย่า ทำตัวเป็นภาระกับสังคมมากนักนะ วันนี้หลวงตาลาไปก่อน ขอมีความสุขกันทุกทั่วหน้า โอกาสหน้าคราวหน้าพบกันใหม่เนาะ สาธุสาธุสาธุ
โก้